ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่มาสอนรับในส่วนสกินปืนถาวรรับกันยังไงนะครับรับกันยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็ยังมีโค้ดสกินปืนถาวรรวมถึง iPhone ด้วยนะครับรวมถึง AirPods โอ้โหเยอะจริงๆสำหรับของฟรีในคลิปนี้นะครับใครอยากได้ฟรีๆแล้วอยากให้พี่สอนวิธีการรับนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแล้วก็พิเศษนะครับผมถ้าคลิปนี้ครบ ห้าพัน ไลค์ภายในวันนี้วันเดียวพี่มีบัตร Garena แจกสามรางวัลไปฟรีๆเลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลงในคอมเมนต์เลยนะครับถ้าถึง ห้าพัน ไลค์นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ช่วยกันด้วยนะครับมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมนะครับผมในส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับที่อัปเดตมาในส่วนเพจ Garena Free Fire Thailand เลยนะครับผมนะมาเราเข้าไปดูกันเลยโอเคนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับส่งมอบความสุขท้ายปีมันดีแจกปังให้ชาว Free Fire นั่นเองนะครับผมเรามาดูในส่วนรางวัลกันก่อนนะครับก็จะมีรางวัลที่หนึ่ง iPhone สิบสาม นะครับรางวัลที่สอง AirPods สามนะครับแล้วก็รางวัลที่สามนะครับก็จะเป็นนะครับเสื้อยืดสิบรางวัลนะครับแล้วก็รางวัลที่สี่นะครับโค้ดสกินปืนถาวรสิบรางวัลเลยนะครับกิจกรรมนี้แหละที่แจกนะครับอัปเดตในส่วนเพจ Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับทำง่ายๆครับผมบอกเลยว่าทำง่ายๆหนึ่งนะครับผมเราไปแคปนะครับประวัติของเรามาก่อนนะครับก็คืออวดภาพนะครับสถิติการเล่นในเกมนะครับพร้อมตอบคำถามนะครับทั้งสามข้อนั่นเองนะครับหนึ่งตอบคำถามอะไรนะครับความรู้สึกตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อยู่กับ Free Fire นะครับแล้วก็สองนะครับผมชอบกิจกรรมหรือแคมเปญไหนที่สุดนะครับสามตัวละครที่ชอบที่สุดเพราะอะไรนะครับแล้วก็แท็กเพื่อนที่อยากให้มาเล่นด้วยนะครับอีกสามคนนะครับพร้อมเหตุผลนั่นเองนะครับผมนะนะครับแล้วก็สองนะครับติดแฮชแท็กนะครับ Free Fire มันข้ามปีแล้วก็ติดแฮชแท็กตัวนี้นะครับพร้อมชื่อบวก ยู ไอ ดี ในเกมนะครับสามกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้นะครับไปที่หน้าเฟซตัวเองพร้อมเปิดเป็นสาธารณะนั่นเองนะครับสี่นะครับผมผู้โชคดีนะครับห้าสิบคนแรกนะครับที่ทำถูกกติกานะครับนะครับได้รับการแบบยังไงการกดหัวใจการกดไลค์คอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับนะครับพร้อมตอบคำถามโดนใจทีมงานนะครับมีสิทธิ์รับของรางวัลดังกล่าวได้ตามลำดับนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกติกาการรับง่ายๆนะครับพี่ก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับผมอยู่ในส่วนนี้เลยนะครับเห็นปะอันนี้ตัวอย่างจาก gm เลยนะครับผมนี่ความรู้สึกนะครับแอดเล่นมาสี่ปีนะครับรู้สึกรักและมี สังคมที่ดีกับเพื่อนๆมาตลอดนะครับผมนะแล้วก็อะไรกันคำถามที่สองกิจกรรมที่ชอบคือชอบกิจกรรมสงกรานต์นะครับเพราะอากาศร้อนเหมือนหัวตอนนี้เลยนะครับ <laughs> หัวร้อนนะครับส่วนนี้ไปส่วนต่อไปนะครับคือตัวละครนะครับที่ชอบนะครับเป็นโมโคนะครับพอน้องเปิดจุดได้เมื่อไหร่เธอจะเปิดใจนะครับผม <laughs> แล้วก็แท็กเพื่อนสามคนนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีแฮชแท็กนะครับแล้วก็ใส่ชื่อพร้อม ยู ไอ ดี นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้พร้อมกับรูปนะครับประวัติการเล่นอย่าลืมใส่รูปกันด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็ ให้กดหัวใจกดความรู้สึกประมาณนี้เลยแล้วก็มาคอมเมนต์นะครับร่วมสนุกกันของพี่ก็คอมเมนต์ไปแล้วนะครับนี่อย่าลืมนะครับเข้ามานะครับคอมเมนต์นะครับหรือว่ากดหัวใจกดว้าวให้พี่ด้วยถ้าพี่ได้ของรางวัลพี่มีของฟรีแจกน้องๆด้วยนะครับเออนะครับอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันด้วยนะครับในส่วนการลุ้นรับสกินปืนถาวรนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นสกินปืนถาวรนะครับ เอ เค สี่เจ็ด รับยังไงนะครับก็คือให้เราเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พามาดูก่อนว่าสกินปืนจะเป็นยังไงเนาะอ่าสกินปืนเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะเป็นยังไงเอ่ยเป็นยังไงเอ่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวพี่พามาดูเลยอยู่ตรงไหนเอ่ยพี่ดูแป๊บหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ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 อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่นี่เป็นสกินปืนตัวนี้เลย เอ เค สี่เจ็ด ตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นไงสวยปะโคตรสวยนะครับเป็นสกินปืนฟรีนั่นเองนะครับได้รับฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับส่วนค่า stat ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับก็คืออัตราการยิงบวกหนึ่งนะครับความเร็ว reload บวกหนึ่ง magazine ลบหนึ่งนั่นเองนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่เลยนะครับที่น้องหลายคนสงสัยนะครับชุดที่พี่ใส่เนี่ยหามายังไงนะครับก็คือพี่เป็น Free Fire Creator นะครับ gm ส่งมาให้พี่รีวิวนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอรีวิวอีกรอบนึงละกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ทันเนาะก็จะมีชุดนี้ด้วยนี่เป็นไง ไม่ฟรีนะครับชุดนี้ไม่ฟรีนะครับย้ำว่าไม่ฟรีนะครับเท่ปะโคตรเท่นะครับผมอันนี้ชุดผู้ชายนะครับส่วนชุดผู้หญิงก็เป็นชุดแบบนี้นี่คล้ายๆกันแหละมีเอฟเฟกต์คล้ายๆกันเลยนะครับนี่เป็นไงหัวก็จะมีไฟเหมือนกันเลย <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโคตรเท่ นะครับแล้วก็จะมีดาบคาตานะที่อัปเดตเข้ามานะครับตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะอัปเดตเข้ามารูปแบบไหนนะครับแต่พี่เดาเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรม top up นะเพราะว่าเซิร์ฟนอกเขาเป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะครับส่วนเซิร์ฟไทยก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่า gm จะเอาเข้ามารูปแบบไหนนั่นเองสำหรับดาบคาตานะวันคริสต์มาสนั่นเองนะครับโอ้โหถ้าใส่กับชุดวันคริสต์มาสบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรสวยโคตรอลังการนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับชุดผู้ชายนี่โคตรเท่นะครับเป็นไง อ่าดูใกล้นี่นะครับเสื้อก็จะเขียนชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นเสื้อชุดของกิจกรรม New Age นั่นเองนะครับนี่นะครับสีฟ้าสวยนี่ไงตรงไหล่ก็จะมีเหมือนตัวอะไรสักอย่างนะมีเอฟเฟกต์เป็นแสงไฟออกมาโอ้โหเท่จัดๆนะครับบอกเลยว่าเท่จัดๆประมาณนี้เลยสำหรับชุดผู้ชายนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับคู่หูเยตินะครับก็คือรับถาวรได้ยกเซิร์ฟเลยในส่วนกิจกรรม login วันที่หนึ่งนะครับในส่วนกิจกรรม Free Fire New Age ตรงนี้นี่ login รับตัวละครฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟในวันที่หนึ่งมกราคมนั่นเองนะครับเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปถึงวันที่สองเวลาตีสี่นั่นเองนะครับรับได้วันเดียวเท่านั้นนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรม ตัวละครฟรีๆนะครับเอ้ยไม่ใช่ตัวละครฟรี <laughs> คู่หูฟรีๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนสกินปืนลุ้นรับสกินปืนถาวร iPhone นะครับแล้วก็ AirPods นั่นเองครับทีนี้มาเราไปดูวิธีการรับในส่วนสกินปืน เอ เค สี่เจ็ด กันดีกว่ารับยังไงไปเราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับกิจกรรมก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมรับสกินปืนฟรีๆนั่นเองนะครับรับกันถาวรเลยนะครับเป็นกิจกรรมนะครับผมหาโทเค็นนะครับเพื่อจะมาแลกสกินปืนถาวรนั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรมนี้นะครับแต่ว่านะครับมีบางสิ่งบางอย่างนะครับให้สับสนนั่นเองนะครับในปฏิทินรับของฟรีเนี่ยก็คือเขาบอกวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ถึงวันที่ เก้า มกราคม แต่นะครับกิจกรรมให้เก็บโทเค็นเนี่ยเริ่มวันที่ หนึ่ง มกราคมนั่นเองนะครับเฮ้ย ยังไงกันแน่เนี่ยนะครับผมเออก็เลยงงกันนะครับผมเนี่ยเห็นไหม เริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ถึงวันที่ เก้า มกราคมนั่นเองนะเห็นไหมรับสกินปืนถาวรนะครับส่วนใน กิจกรรมให้เก็บโทเค็นเนี่ยก็คือจะเริ่ม หนึ่ง มกราคมเองให้จะเริ่มอ่าให้เริ่มเก็บโทเค็นนั่นเองนะครับตามนี้เลยก็จะเป็นเก็บโทเค็นนะครับสองสองนั่นเองนะครับนี่นะครับ Welcome สองพันยี่สิบสอง โทเค็นนั่นเองนะครับก็จะมี login ลงเล่นครึ่งชั่วโมงแล้วก็หนึ่งชั่วโมงครับรับไปสามโทเค็นวันละสามโทเค็นเลย นะครับแล้วก็จะมีนะครับในส่วนแรกของรางวัลนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับมีสกินปืนถาวรนะครับนี่นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนรูปปั้นนะครับลายเพนหน้านี่เลยนะครับดูใกล้ในประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกระเป๋านะครับนี่เป็นไงเท่จัดๆนะครับผมสำหรับกระเป๋า New Age นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตานะครับตา New Age นะครับผมนี่โคตรเท่แล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้นี่ระเบิดนั่นเองสกินระเบิดนะครับผมโอ้โหเท่จัดๆนะครับแต่ว่า จะสามารถแลกในวันที่นะครับวันที่สองนั่นเองนะครับวันที่สองถึงวันที่เก้ามกราคมนั่นเองปีหน้าเลยนะครับในส่วนนี้แล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเขาดาวข้ามปีรับฟรีไอเทมนั่นเองก็มีรูปปั้นแล้วก็ลายเพนหน้านั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยเริ่มในวันที่นะครับผมยี่สิบเก้าในวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้านั่นเองนะครับเริ่มตีสี่ที่ผ่านมาก็เลยก็คือเริ่มแล้วแหละนะครับพี่อ่านคลิปตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับตอนนี้ก็คือเริ่มแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเข้าดาวข้ามปีรับฟรีไอเทมนั่นเองครับส่วนเยี่ยมกิจกรรมหาโทเค็นเนี่ยก็คือจะเริ่มวันที่ หนึ่งนั่นเองเอ้ยวันที่สองนะครับสำหรับการแลกโทเค็นนะครับแลกโทเค็นหาวันที่สองนะส่วนวันที่การหาโทเค็นก็คือวันที่สองเหมือนกันนะครับตามนี้เลยนะครับตามรายละเอียดตามนี้เห็นไหมวันที่สองเดือนมกราคมนะครับสองพันยี่สิบสองนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมนะแต่ว่า นะครับน้องๆหลายคนก็งงว่านะครับเนี่ยเห็นไหมในปฏิทินเขาบอกวันที่ยี่สิบเก้านะครับแต่ว่าไม่มาวันที่ยี่สิบเก้านะครับเปลี่ยนเป็นวันที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมเออนะครับอ่าน่าจะบั๊กนะครับอันนี้พี่ขอเดานะครับผมน่าจะเป็นการบั๊กนั่นเองนะครับก็คือวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับแต่กิจกรรมเนี่ยเริ่มวันที่ สองนะครับวันที่สองมกราคมนั่นเองครับสำหรับสกินปืนฟรีนะครับเดี๋ยวน้องจะไม่เข้าใจในส่วนกิจกรรมนี้นะครับผมเนาะพี่ก็มาอธิบายให้ฟังกันนะครับย้ำว่าเริ่มวันที่ สองนะครับผมนะแต่อันนี้วันที่หนึ่ง คือยังไงวะ <laughs> เนี่ยอ่ะตรงเนี้ย เดือนหนึ่งวันที่สอง นะครับถึงวันที่เก้าครับแต่อันเนี้ยวันที่หนึ่งมกราคมนะครับน่าจะวันที่หนึ่งนั่นแหละนะครับผมเออวันที่หนึ่งน่าจะเปิดให้รับโทเค็นนะครับ login นะครับเล่นครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้แหละ นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้วันที่หนึ่งมกราคมเลยนะครับนี่หนึ่ง หนึ่งนะครับสองพันยี่สิบสองเวลาตีสี่เป็นต้นไปนะครับรับในส่วนรูปปั้นนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมนะตั๋วสัมภาระดามเครื่องตรวจจับนะครับแล้วก็จะมีในส่วนนี้เลยนะครับกล่องศพนะครับโอ้โหโคตรเท่ นะครับเป็นไงเอฟเฟกต์โคตรเอานะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับ เล่นโหมดจัดลำดับธรรมดานะครับหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เล่นโหมดจัดลำดับธรรมดาสามเกมนะครับเล่นโหมดจัดลำดับธรรมดาห้าเกมแล้วก็เล่นโหมดจัดลำดับธรรมดาสิบเกมนั่นเองครับไปทั้งหมดนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีก็ประมาณนี้แหละสำหรับ ที่น้องงงอยู่นะครับพี่ก็มาอธิบายให้ฟังว่า มันไม่ใช่วันที่ยี่สิบเก้านะครับผมว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบเก้านั่นเองนะครับกิจกรรมอัปเดตเข้ามาวันที่หนึ่งมกราคมหรือวันที่สองนะครับผมมกราคมนั่นเองนะครับก็รอกันได้เลยนะครับส่วนแรกของรางวัลเนี่ยก็คือแลกสกินปืนถาวรได้ในวันที่ สองนะครับผมมกราคมนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับส่วนอย่างอื่นก็ มีสินค้าสูงที่อัปเดตเข้ามานะครับเป็น pre-order สินค้าสูงนั่นเองนะครับนี่เลย หนึ่งพัน เพชรเท่านั้นนะครับก็จะมีชุดมาใหม่นี่เลยโคตรเท่ดูเด้เท่ปะล่ะเอ้ยเอาเรื่องนะครับแล้วก็จะมีชุดผู้ชายนะครับนี่เฮ้ย โคตรเท่นะครับผมเฮ้ยมนุษย์ต่างดาวเนี่ย ดูดิ นะครับแล้วก็จะมี airboard นะครับนี่ตัวนี้เลยโคตรเท่นะครับสำหรับ pre-order นั่นเองนะครับ หนึ่งพัน เพชรเท่านั้น นะครับผมใครที่อยากมา pre ก็สามารถมา pre ได้เลยนะครับก็จะเป็นอ่า pre-order สินค้าสูงของเดือนหน้านั่นเองนะครับโอเคเนาะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้แหละนี้แหละเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับคำว่าสวัสดีครับ